สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องนะคะ เห็นแบบนี้ค่ะ พี่น้องแสดงว่าอาหารเริ่มเบิดค่ะ เดี๋ยวจะพามาทำเมนูยำปลากระป๋องค่ะ พี่น้อง เมื่อวานหลังจากนะคะ ถูกหวยกินไปแล้วเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้มากินปลากระป๋องกันค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เป็นข้าวเที่ยงค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ส่วนผสมต่างๆของเหย้าค่ะ พี่น้องก็จะมีหอมแดงค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใบผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็บักพริกนะคะ บักนาวชิ้นเดียว อย่าบ่ใส่หลายนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องป๋องหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ มาดูวิธียำปลากระป๋องสูตรเหย้าง่ายๆค่ะนะคะ ของเหย้าเนี่ยค่ะ พี่น้องสิบ่ใส่น้ำปลาเด้อค่ะ จะใส่เกลือแทนค่ะ อันนี้คือชูรสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ บางครั้งนะคะ พี่น้องถ้ามีเวลาเหย้าก็จะเอาปลากระป๋องนี่ไปนึ่งก่อนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฟ้าวนะคะบ่มีเวลาเหย้าก็บ่ได้นึ่งค่ะ เหย้าก็จะทำเลยค่ะนะคะ อันนี้ใส่พริกป่นค่ะนะคะ มื้อนี้เฮ็ดกินเองค่ะ พี่น้องนะคะ น้องๆกับป้าเขาเจ้าบ่ยำค่ะ เขาเจ้าเปิดป๋องกินเลย เหย้าก็เลยสิยำแบบนี้ค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ ใส่เยอะๆค่ะ หอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ พี่น้องนะคะ บักพริก มักเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เฮาค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยบักนาวค่ะนะคะ ของเหย้าใส่ชิ้นเดียวพอค่ะ บักนาว เพราะว่าใส่หลายมันเปรี้ยวเกินไปสิบ่แซ่บนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะนะคะ คลุกค่อยๆค่ะ พี่น้อง ถ้าคลุกแฮงปลาเฮาจะแหลกนะคะ เพราะว่าสำหรับพวกเฮาบ่ต้องการให้ปลาแหลกนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆถ้าเกิดอยากให้ปลามันแหลกแน่ค่ะ พี่น้องเข้าไปในน้ำซอสค่ะ ก็คลุกแห้งๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะ แต่แนะนำว่าถ้าจะให้อร่อยและไม่ให้คาวเกินไปค่ะ เอาปลากระป๋องนี่ไปนึ่งก่อนนะคะ พี่น้อง สัก 10 นาทีหรือ 5 นาทีก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ เพื่อให้ปลากระป๋องเฮาสุกอีกรอบนึงค่ะ สิแซ่บนะคะ พี่น้อง แล้วเหย้าใส่พริกป่นลงอีกก่อน หอมห่วยๆ เห็นบ่ล่ะค่ะ บีบบักนาวลงไป ใส่สีเผ็ดๆ ค่อยๆคนค่ะ ส่ำนี่ก็กินข้าวได้เบิดหม้อเลยพี่น้อง ปลากระป๋องปรุงแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเหย้าชิมรสก่อน มื้อนี้เฮ็ดกินเอง ขอใส่ช้อนนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ขาดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเหย้าใส่อีกจักหน่อยหนึ่ง มีเปรี้ยวมีเค็มแล้วค่ะพี่น้อง ขาดหวานนะคะ อันนี้คือน้ำตาลด้วยค่ะ อันนี้คือเกลือ เพิ่มเกลือกับน้ำตาลลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใบผักชีฝรั่งนะคะ หรือผู้ใดมีผักสะระแหน่ค่ะ พี่น้องนะคะ ก็ใส่ลงไปจะดับคาวเลยค่ะ แต่เยาใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ นะคะ ค่อยๆ คนค่ะ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ยำปลากระป๋องง่ายๆ และแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเยาเอาใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนผสมหลักๆ ก็คือเกลือ ชูรส น้ำตาลค่ะพี่น้อง แค่นี้ละค่ะ บ่ห้ามใส่น้ำปลาเด็ดขาด เพราะมันสิคาวนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องแต่ละคนมักไผมักมันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะใส่จานให้เบิ่งงามๆ ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ ยำปลากระป๋องค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ตะไคร้ หัวหอม พริกขี้หนูซอยลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยใบผักชีฝรั่งค่ะพี่น้องนะคะ ตะไคร้หลายๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง ปลากระป๋องเฮาค่อยสิบ่คาวนะคะ แล้วก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งค่ะ ถ้าบ่อยากให้คาวก็คือเอาไปนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคนที่มีเวลาแบบในชั่วโมงที่เฮาสามารถนึ่งกินได้ค่ะ แต่บางคนก็ชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ พี่น้องก็แนะนำว่าให้ใส่ตะไคร้หลายๆ นะคะ ก็สิบ่ได้นึ่งได้หยังนะคะ พี่น้องนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ ชูรส แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเด้อค่ะพี่น้อง อย่าใส่แค่นั้นอีหลีค่ะ แล้วก็เยาก็จะใส่พริกป่นลงไปด้วยเพิ่มความเผ็ดนะคะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เยาเฮ็ดกินเองนะคะ เยาเฮ็ดกินเองก็เลยใส่เผ็ดแน่จัดจ้านแน่ค่ะ ทั้งพริกป่นนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูซอยค่ะ แล้วบีบบักนาวลงไปหอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเมนูหลังจากเมื่อวานโดนน็อกนะคะพี่น้อง จากเลขจากเบอร์ค่ะ ก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้อง กลางๆ เดือนนะคะ เดี๋ยวปลายๆ เดือนปีใหม่ก็สิได้กินอิหยังแซ่บๆ ขึ้นอยู่ดอกค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมาค่ะพี่น้อง เอากระติกข้าวใหญ่มาจ้ำปลากระป๋องด้วยกันแซ่บๆ จ้า